การอัพเสือดาวให้เวล165นะครับ มาลองดูว่าทำมันยังไงนะครับ โอเคครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็ต้อง มีสัตว์เลี้ยงก่อนเนาะเสือดาวนะครับเนาะนี่ ครับ ก็ราคาประมาณ 12,000 นะครับ 12,000 M เวลเองให้ประมาณ50กว่านะครับ50ขึ้นไปนะครับถึงจะคุ้มนะโอเคครับ เราก็ต้องมีสัตว์เลี้ยง EXP นะครับ อาจจะเป็นนกเป็นแย้เป็นอะไรก็ได้ครับเป็นแพนด้าก็ได้ขอเพียงเป็น EXP นะครับ เพราะว่าต้องใช้ ตัวรองครับก็คือเป็นแย้เนาะแย้ตัวรองโยนให้ตัวเสือดาวนะครับโอเคครับ มาลองดูนะครับ ขั้นแรกครับก็ ใส่นะครับใส่ตัวรองครับเป็นแย้เนาะใส่ตัวรองครับ ตี monster ก่อนนะครับ มันไม่ขึ้นใช่ไหมครับเราต้องกดรี cooldown นะครับ ที่2ครับต้องที่3นะครับต้องมีรี cooldown ตัวนี้ครับ กดรีนะครับ โอเคครับก็จะตี monster ไปนะครับ ตีประมาณนิดหน่อยครับสัก 2-3 ตัวก็ได้ครับ แล้วก็กด P ครับแล้วก็กดโยนนะครับ use นะครับ เห็นไหมครับ apply to the pet นะครับ แล้วก็ จับเสือดาวลากใส่นะครับ นี่ครับ ทีนี้ครับพอลากใส่นะครับมันก็จะ cooldown ครับ ตัวรองเนาะ นี่ครับมันก็จะ cooldown เนาะ มันก็จะ cooldown 8 ชั่วโมงครับ ก็กดใหม่ครับกดรี cooldown อีกทีหนึ่ง นี่ครับตัว cooldown มันก็จะหายไปนะครับ เราก็ตีใหม่ครับทีนี้ สักครู่ครับเนี่ยครับแล้วก็ตี กดแย่ครับกดแย่ตี นี่ครับ ยุด เพชรนะครับแล้วก็ลากเสือดาวใส่ครับ
A few moments later.
ก็มาลองดูตอนเวล102นะครับว่า EXP จะขึ้นยากไหมนะครับตอนนี้ 2% นะครับ 2.9 เนาะ 2.9 ครับโอเคครับ กด P นะครับแล้วก็กด use นะครับเพชรแล้วก็เอาตัวจากกัวใส่ โอเค 2.9 ก็ 32 เปอร์ครับ ก็ถือว่ายังขึ้นดีอยู่นะครับ ยังถือว่าขึ้นเท่าๆเดิมอยู่เนาะ ตอนนี้ก็ 125 นะครับมาลองดูว่าจะขึ้นกี่เปอร์ตอนนี้ 80 เปอร์นะครับ ก็กด cooldown สัตว์นะครับ อ๋อเก็บตัวแย้นะครับ กดเก็บตัวแย้ก่อน แล้วค่อยกด P ครับ แล้วก็ use เพชรนะครับ แล้วก็ โยนใส่ครับ 80 เปอร์นะ โอ้28 เปอร์แล้วครับ ตอนนี้เริ่มขึ้นยากแล้วครับ
A few moments later.
ตอนนี้ก็164เนาะ โอ้ย โอเคครับ ตอนนี้ก็163นะครับ ตอนนี้164นะครับ 164เริ่มจาก 0% นะครับ รีสัตนะครับ โอเคครับ กด P กดยุดนะครับ แล้วก็เอา เหมือนเดิมครับปึ๊บ8 20 เปอร์นะครับ ช่วงหลังๆมานี่ได้20 เปอร์เลยนะครับ รีเซ็ตนะครับ ผมก็จะขอทำอย่างรวดเร็วนะครับ ครั้งที่5นะครับ อัพแล้วครับ โอเคครับ 165 นะครับ โอเคครับ ก็สรุปว่าตอนแรกมีอยู่400 ก้อนนะครับเนาะ 400 ต้นๆนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่ 33 อัน ก็แปลว่าเราใช้ไปประมาณ 367 อันนะครับ 367 นะครับ เริ่มจากเลเวล 58 นะครับ ประมาณนั้นครับ โอเคครับ แล้วก็จะไป Evo ครับ ไป ทำให้เป็นร่าง 2 ครับทีนี้ครับ โอเคครับ กลับมาที่จูโน่นะครับ ไปที่นักฝึกสัตว์นะครับ Evo นะครับ นี่ครับ กดแล้วก็นะครับเพชร Evo ครับ ตัวนี้ครับ เราก็จะจับลากใส่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นสโนว์ลีโอพาร์ดเรียบร้อยนะครับ เอาหายไปแล้ว นี่ครับ ครับก็ลองทดสอบอัพดูนะครับแป๊บนึงครับ การ EVO ก็คือการพัฒนาร่างนะครับ ก็คือว่าการอัพร่างให้เป็นร่าง2นะครับ มันก็จะดีขึ้นนะครับ ก็สรุปนะครับว่า ช่วงเลเวลแรกๆครับ50 50 60 70 80แล้วก็จะได้ประมาณ30 เปอร์ 40 เปอร์ พอขึ้นหลักร้อยก็จะเหลือแค่30 35อะไรนี้ครับ ขึ้น120ก็เหลือแค่30แล้วก็จนเหลือช่วงสุดท้ายนะครับ165ก็จะเป็นประมาณว่า ก็เหลืออยู่แค่ 20% ถ้วนๆนะครับ เดี๋ยวไปทดสอบนะครับ โอ้ขึ้นยากนะครับผมว่า ก็ กว่าจะได้แต่ละเปอร์นะครับ เวล2แล้วครับตอนนี้ครับ ก็คือนะครับถ้าเกิดว่ามันกลายเป็นร่าง2แล้วครับ มันก็จะได้ EXP ตอนกดนะครับ ตอนกด EXP นะครับ มันก็จะได้เยอะขึ้นนะครับ เยอะขึ้นกว่าปกติ ปกติเราก็ได้แค่8เปอร์9เปอร์10เปอร์นะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นร่าง2นะครับ ถ้าเกิดยังไม่ตันนะ มันก็จะได้ประมาณแบบ ได้แค่10 ถึง 15 เปอร์นะครับ แต่ถ้าเกิดพอมันตัน165อีก2รอบก็ คือกลายร่างแล้วแล้วก็เวล165รอบหนึ่งมันก็จะกลายเป็นได้กดตอนกดนะครับ มันก็จะได้ทีละ30เปอร์นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็โอเคนะครับ ก็ จบการรีวิวเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย